สุนัขตัวนี้อยู่กับเด็กผู้หญิงขณะที่เธอกำลังเรียนมันได้ยินเธอถามคำถามคณิตว่าสิบแปดหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่มันเห่าทันทีสามครั้งเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนที่ดีให้เด็กหญิงมันไม่ยอมให้ใครเข้ามารบกวนเมื่อพ่อกลับจากทำงานและอยากเข้าไปหาลูกสาวสุนัขก็รีบขวางไว้ทันทีพ่อพูดว่าฉันเป็นพ่อนะทำไมเข้ามาไม่ได้เหรอแต่มันก็ยังยืนกรานด้วยท่าทีแน่วแน่หลังจากเด็กหญิงไปโรงเรียนมันก็อยู่กับแม่ขณะที่เธอฝึกโยคะแม่มักยุ่งกับงานจนบางครั้งลืมไปรับลูกที่โรงเรียนสุนัขจึงคาบสายจูงมาหาแม่เพื่อเตือนว่าได้เวลาไปรับลูกแล้วไม่มีใครคาดคิดว่าสุนัขแสนรู้ตัวนี้เคยเป็นสุนัขจรจัดมาก่อนตอนแรกพ่อไม่อยากรับมันมาเลี้ยงแต่เป็นแม่ที่เก็บมันมาจากข้างถนนหลังจากมีสมาชิกใหม่พ่อก็กลัวว่ามันจะทำร้ายลูกจึงให้มันอยู่ข้างนอกแต่นั่นไม่ได้ทำให้มันหยุดอยากปกป้องครอบครัวกลางคืนมันเคาะกระจกเบาๆเพื่อขอให้เจ้าหมาดำช่วยเปิดประตูหมาดำก็กระโดดขึ้นไปเปิดประตูให้และยังปิดกลับให้อย่างดีคืนนั้นมันเฝ้าประตูที่หน้าห้องเด็กจนถึงเช้าพอพ่อเห็นเขาก็สงสัยแต่แม่กลับรู้สึกอุ่นใจเพราะลูกน้อยได้นอนหลับสบายตลอดคืนภายใต้การปกป้องของมันแม่อุ้มลูกส่งให้สุนัขและในตอนนั้นเองมันก็แสดงความอ่อนโยนที่สุดที่เคยมีมาเมื่อเห็นภาพนั้นพ่อจึงเริ่มไว้วางใจมันและตั้งแต่นั้นมันก็ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในบ้านมันค่อยๆกลายเป็นผู้ช่วยเลี้ยงเด็กตัวน้อยผ้าอ้อมที่ต้องทิ้งมันก็จะคาบไปทิ้งในถังขยะเศษอาหารที่ตกบนพื้นมันก็ช่วยเก็บให้สะอาดเมื่อเด็กพยายามขึ้นบันไดมันก็จะอยู่ข้างๆไม่ห่างไปไหนเลยแต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นสุนัขเริ่มข่วนประตูไม่หยุดพยายามปลุกเจ้าของให้ตื่นพอแม่เปิดประตูมันก็รีบนำทางไปยังห้องของลูกสาวซึ่งตอนนั้นเด็กหญิงล้มป่วยโชคดีที่มันเจอทันเวลาเด็กจึงถูกพาไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นมันก็ยิ่งดูแลเธอมากขึ้นแต่วันหนึ่งครอบครัวออกไปเที่ยวพักผ่อนและทิ้งสุนัขไว้ในบ้านมันจึงเรียกหมาดำอีกครั้งในตอนกลางคืนและแอบหนีออกมามันกระโดดขึ้นรถบรรทุกเพื่อเริ่มการเดินทางตามหาสาวน้อยโดยตามกลิ่นที่คุ้นเคยท้ายที่สุดมันก็พบเธอแต่กลับเห็นว่าเธอบาดเจ็บอยู่ในป่ามันรีบเข้าไปประคองให้เธอเดินกลับแต่ข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางลำต้นสูงเกินไปเด็กหญิงปีนไม่ไหวสุนัขจึงสังเกตเห็นว่าดินข้างล่างนุ่มมันขุดรูให้เด็กคลานลอดไปแล้วมันก็เรียกให้เด็กมาแต่เธอดันไม่ตอบมันกระโดดขึ้นไปบนลำต้นอย่างร้อนใจและพบว่าเด็กนอนหมดแรงอยู่บนพื้นขณะนั้นเองมันก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกจึงรีบวิ่งไปหาเมื่อพ่อเห็นสุนัขก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาจึงรีบตามมันไปที่ต้นไม้แล้วอุ้มลูกสาวกลับแต่ไม่ได้สังเกตกับดักล่าสัตว์ที่ซ่อนอยู่ข้างหน้าทันใดนั้นสุนัขก็ใช้แรงทั้งหมดผลักพ่อให้พ้นจากกับดักพ่อรอดมาได้แต่สุนัขกลับบาดเจ็บมันส่งสัญญาณให้พ่อรีบพาลูกไปพ่อทำได้เพียงอุ้มลูกสาวจากไปด้วยน้ำตาเด็กหญิงรอดพ้นจากอันตรายและไม่นานหลังจากนั้นเมื่อสุนัขลืมตาขึ้นอีกครั้งในภาพพร่ามัวมันก็เห็นครอบครัวกำลังกลับมาช่วยมันอีกครั้ง